Birthday คิตตี้ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ่ะนี่ละนี่ละก็เลี้ยวมาพี่ได้ไหมลูก เอ้ยเอ้ยมาเพียติเต้เอ้ย
อ่ะร้องใหม่
เอาเลย
ร้องใหม่
อ่ะ
โอ้ยสีน้องอย่างนี้กูเนี่ย
อ่ะ
Happy
Happy
อ่ะเด้
birthday to
birthday to you.
you.
อ่ะมาเพียไหม
Happy
Happy birthday
เออเลี้ยวมาเพียลูก
birthday to you.
to you.
Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday,
Happy birthday to
Happy birthday to
เป่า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 
you.
เอาให้คิตตี้เป่าก่อนให้คิตตี้เป่าก่อนเอาคิตตี้ทำท่าเป่าก่อน
ให้คิตตี้เป่าให้คิตตี้เป่าเอาเป่า
เป่าว่าเป็น
เออ
เป่าเป่าเป่าแล้วคิต
เป่าว่าเป็น
เออนั่นละ
ตี้อ่ะเป่าแล้ว
อ่ะเป่าเลย
เออ
ลูกแล้ว
เป่าว่า
เอา
ค่ะเป่าเลย
เป็น
เออเอา
อ้าว
เป่าว่าเป็น
หนึ่งเอาเป่าแล้ว
หนึ
เรื่อง
บักลาเป่า
่งสองสาม
นั่น
นั่น
เอาสองอย่างเดียว
นั่น
อ่ะเป่าเลยลูกให้เป่าให้มันดับ
เป่าแม่
เป่า
อืมไว้
อ่า
อ่าขอให้อะไรครับเอาอวยพรน้องก่อน
โอ้ยคิตตี้เป็นสุขภาพแข็งแรงนะ
เออ
เริ่มแล้ว
กูล่ะเบิ่งเท้าเอาเงินดูล่ะ
เอาเอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
คิตตี้
ก่อนน่ะถ่ายรูปก่อน
ให้ให้เขาบ่
เออเย่คนร้องเพลงต้องอยู่น้ำ
โอ้อ่ะขอบคุณครับก่อนอ่ะขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
เอามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันนะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
เร็วๆ หนึ
เออ
คิตตี้
่ง
เดี๋ยว
มันฉี่ด้วยไหม
อาอาสองอาอาสองนิ้ว
หนึ่งสอง
โอ้ใจดีแท้
หนึ่งสอง
โอ
หนึ่งสอ้งกินซองแล้วค่ะ
พี่เปาพี่เปาเอาไปครับบ๊ายบาย
มา
กินเค้ก